ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ชีวิตในสังสารวัฏนี่ อันตรายนะจ๊ะ มันมีภัยเยอะ ภัยในอบาย เป็นสัตว์นรก โลกันมึง สัตว์ในอุสธนรก ในยมโลก อสุรกาย เปรต สัตว์เดรัจฉาน นี่ มีทุกข์มากๆเลยนะ แต่จะมองเห็นได้กับภูมิเดียวกับภูมิสัตว์เดรัจฉาน แต่ภูมิมนุษย์ก็ทุกข์ทรมานกันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ชั้นไหนก็ตาม ล้วนแต่มี ทุกข์มีโทษมีภัยทั้งนั้น มีความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจาก สิ่งที่เป็นที่รักประสบในสิ่งที่ ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาอะไรไม่ได้อย่างนั้นเป็นต้น เจอกันเยอะแยะกันไปหมด แล้วก็ การดำเนินชีวิตก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์มันก็พ้องก็แพ่งกัน ถ้าไม่รู้นี่อันตรายนะ นี่จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิมกันเอาไว้ โลกเนี่ยจะไม่มีวันขาดแคลนมนุษย์หรอกมันจะหมุนกันขึ้นมานะ เพราะโลกเป็นจุดกลาง มาจากสุคติภพมึง มาจากทุคติภพมึง หมุนเวียนกันมาเกิดในโลกมนุษย์ แต่พอมาเกิดแล้วมันก็ลืม ระลึกชาติเก่าไม่ได้ ว่าก่อนมาเกิดมาจากไหน ไม่รู้ เรื่องเหตุเรื่องผลเลย ทำไมชีวิตประจำวันจึง ประสบปัญหาอย่างนี้มีสุขมีทุกข์ เพราะเหตุเพราะผลอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้นี่แหละเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง สำหรับชีวิต เพราะว่า เราจะต้อง มีโอกาส ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดได้ ผลก็คืออบาย ซึ่ง ทุกข์ในอบายเนี่ยมันมหาศาลและก็ยาวนาน ชีวิตในเมืองมนุษย์มันสั้น แต่ในปรโลกนั้นยาว ยาวมากยาวจนเรานึกไปถึงทีเดียว แล้วก็ สิ่งที่เราก็ทำไม่ว่ากายวาจาใจ แม้เพียงเล็กน้อย ดีหรือชั่วล้วนมีผลทั้งสิ้น
ครับ
แต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มันก็จะรู้เรื่อง เลยได้ยินได้ฟัง เรื่องราวนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมก็ไม่ค่อยจะเชื่อกัน ดื้อดึงมั่งดื้อด้านมั่ง เพราะฉะนั้นโลกเนี่ย จึงจำเป็นจะต้องมี ผู้รู้ คอยเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตให้กับชาวโลก ผู้รู้ที่สำคัญที่สุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระอริยสาวกนั่นแหละ พระอรหันต์ทั้งหลาย นั่นแหละเป็นผู้รู้ที่แท้จริง ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปพระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้เรื่องราวตลอดหมด เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติหนหลัง หรือเรื่องกฎแห่งกรรม การทำอาสวะให้สิ้น หรืออย่างน้อยจะอยู่ในโลกนี้ในสังสารวัฏนี้อย่างไร ถึงจะ ปลอดภัย จากอบายภูมิ ท่องก็ได้อยู่สองภูมิคือมนุษยโลกกับเทวโลก นี่ต้องมีผู้รู้อย่างนี้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เหลือคำสอนของพระองค์นั่นแหละเป็นสิ่งแทนตัวท่าน คำสอนนี่สำคัญ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ว่าจะอยู่ในโลกนี้อย่างไร ถึงจะปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะ มีสุขทั้งมีชีวิตแล้วก็ละโลกไปแล้ว หรือจะท่องอยู่ในสังสารวัฏก็ยัง ประคองตัวไม่ให้ไปอบายได้ คำสอนของท่านนี่สำคัญ มากทีเดียว แต่คำสอนนี่ แต่ปราศจาก ผู้ทรงจำเอาไว้เนี่ย มีมันก็เหมือนไม่มี
ครับ
มันต้องมีผู้ทรงจำได้ศึกษาได้ฝึกฝน ได้ปฏิบัติ จนกระทั่งเข้าอกเข้าใจเรื่องราว ของชีวิต ทำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ จะได้เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตกับชาวโลก ก็แนะนำประคับประคองกัน ให้ชาวโลกได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง พระสงฆ์นี่สำคัญภิกษุสมณเณร ซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ย เป็นผู้ เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นแล้วก็เบื่อหน่ายกลัวภัย ได้ ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เกิดกุศลศรัทธาก็ออกบวช และก็ประพฤติตามธรรมวินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาทรงจำคำสอนของ พระบรมศาสดาเอาไว้ เพื่อตัวเองและก็เพื่อชาวโลก เพราะฉะนั้นโลกนี่จะขาดแคลนภิกษุสามเณรไม่ได้หรอก ถ้าขาดแคลนแล้วก็โลกก็มืดเหมือนโลกนี่ไม่อาจขาดแคลนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวได้
ครับ
แม้มีแสงสว่างที่เกิดจาก น้ำมือมนุษย์ก็ตาม แต่โลกก็ยังจำเป็นจะต้อง มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว
ครับ
ชีวิตมนุษย์ยิ่งกว่านั้นจำเป็นจะต้อง มีผู้รู้แนะนำ ไม่งั้นก็ทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นโลกได้ขาดภิกษุสามเณรไม่ได้ ดังนั้นภิกษุสามเณรก็เหมือนกับ เป็นนักรบแนวหน้าแห่งกองทัพธรรมทีเดียว ที่ จะเป็นผู้ ให้แสงสว่างต่อชาวโลก ซึ่งมนุษย์จะหมุนเวียนมาเกิดกันอีกเยอะ หมุนเวียนขึ้นมาทั้งนั้นจากอบายก็มี สุคติโลกสวรรค์ก็มา หมุนเวียนกันมาเนี่ย เราก็ควรจะปิติและภาคภูมิใจ ในชีวิตของเราในการเป็นพระเป็นเณรของเรา
ครับ
ว่าเราได้มาอยู่ณจุดที่สำคัญที่สุด โลกขาดเราไม่ได้หรอก ขาดก็พลาด เพราะฉะนั้นเนี่ย ความพึงพอใจในเพศนี้ หวงแหนและรักษาไว้ จึงเป็นสิ่งที่ลูกพระลูกเณรจะต้อง ระลึกนึกถึงเสมอ